มาต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะ ทางด้านเทศบาลตำบลดอนทรายได้ร่วมกับคณะผู้บริหารและผู้นำชุมชนในเขตตำบลดอนทรายนะคะปล่อยขบวนคาราวานรถบรรทุกสิ่งของเพื่อที่จะนำสิ่งของต่างๆไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยอยู่ในขณะนี้นะคะโดยนำไปให้ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดลพบุรีค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้ที่วัดดอนทรายอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนในอำเภอโพธารามเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถคาราวานรถบรรทุก รถบรรทุกสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนางสาวสิริพรเนียมรักษาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเขตอำเภอโพธารามนายชวลิตเนียมรักษาอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนางจิตรดาเนียมรักษานายกเทศมนตรีตำบลดอนทรายพร้อมคณะผู้บริหารตลอดจนผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านภายใต้การนำของนายวันชาติเนียมรักษากำนันตำบลดอนทรายได้ร่วมกันทำพิธีปล่อยขบวนรถบรรทุกสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดลพบุรีกว่าสิบคัน โดยทางเทศบาลตำบลดอนทรายได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงปัญหาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยน้ำท่วมจึงได้ร่วมกับผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านรับบริจาคสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ สำหรับสิ่งของที่รับบริจาคนั้นก็จะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นหลักเนื่องจากผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดต่างๆไม่สามารถออกมาจับจ่ายใช้สอยได้จึงได้เน้นในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งน้ำมันพืชปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและน้ำดื่มเป็นต้นรวมสิ่งของที่นำไปบริจาคในครั้งนี้กว่า หนึ่งพัน ชุด พร้อมกันนี้นางจิรดาเนียมรักษานายกเทศมนตรีตำบลดอนทรายและคณะผู้บริหารได้ลงพื้นที่ร่วมกับทีมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดลพบุรีในโอกาสนี้ด้วย